เดี๋ยวสิพามาเช็คมอเตอร์เครื่องซักผ้า ยี่ห้อไอ้ซัมซุงครับ ซัมซุงเป็นถังซักผ้า2ถังครับ สิมีถังปั่นแห้งกับถังซักกับ2ถัง แต่ว่ามอเตอร์ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ ซักครับ อันนี้ผมได้เตรียม อุปกรณ์ คาปาซิเตอร์ครับ เพราะว่ามันบ่มีมานำเครื่องครับ ลูกค้าเอาไปซ่อมแล้ว บัดนี้ ช่างเพิ่นว่ามอเตอร์มันไหม้ ต้องเปลี่ยนมอเตอร์ใหม่ เพิ่นก็เลยบ่ซ่อมครับเพิ่นว่า ก็เลยยกกลับคืนยกกลับคืนบัดนี้ บ่ได้เปิดเบิ่งข้างในครับ อะไหล่มาบ่ครบ สายไฟก็ถูกตัดจนจ้ำครับแบบนี้ ถูกตัดครับ คาปาซิเตอร์ก็บ่มีมาครับ สวิตช์ข้างบนก็ ไปหมดเลยครับแกะจนหมุนเบิดครับ ต้องได้เปลี่ยนใหม่ครับ ช่างคนเดียวกันครับ ที่ซ่อมจักรยาน เอาจุกมอไซค์มาใส่ ยางในจักรยานแหละครับ พี่น้องได้เบิ่งคลิปนั้นก็คง สิฮู้อยู่ครับ ผมสิลองเบิ่งนะครับผมสิลองต่อเบิ่ง ว่ามันสิหมุนบ่ครับ แต่ว่าช่างคนก่อนมันว่ามอเตอร์มันตายครับ เพื่อความปลอดภัยครับเดี๋ยว เฮ็ดไว้ดีๆก่อนครับ อันนี้คือการทดสอบครับ ชั่วคราวครับ ถ้าใช้งานก็สิเฮ็ดแบบดีกว่านี้อยู่ครับ อันนี้แค่ทดสอบว่ามอเตอร์มันใช้งานได้บ่ ก็ได้แกะออกคือเก่าครับ เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมสิลองเสียบปลั๊กเบิ่ง แม่นความ เพิ่นว่าบ่เอานี่ครับปลั๊กเสียบ หมุนแล้วครับ อันนี้หมุนทวนเข็มนาฬิกาเลยครับนี่คือการ หมุนทวนเข็มนาฬิกา เพราะว่าผมจำฝั่งนี้ครับเส้นฝั่งนี้ ผมจะจำอีกฝั่งหนึ่งครับมันจะมี หมุนไปทางซ้ายกับหมุนไปทางขวาครับเดินหน้าถอยหลังครับ อันนี้หมุนไปตามเข็มนาฬิกาครับ เพราะว่ายามซักนะครับสิหมุนสังเกตเบิ่ง สิหมุนไปทางหนึ่งแล้วก็หมุนกลับคืนครับไปเรื่อยๆครับสลับกันไป ยามเครื่องทำงานเวลาซักครับ โอเคครับผม